อืม แดดออกดีมาก โอ้โห เห็ดอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหเห็ดเนยอ่ะ วางสักแป๊บก่อน ทุกคน ย้อนแสงเห็นป่ะไม่รู้ โอ้โห ต้องเก็บทิ้งเลยบี อันนี้คือเห็ดเนยนะคะ เห็ดเนย เห็ดเนย มาไม่ทันนี่แต่ถ้ามาทันนี่ก็คงจะเก็บไปกินอยู่นะ ฝั่งเนี้ย เห็ดเนย ดูค่ะ ไปหมดเลยอะ โอ้โห นี่วันเดียวมันก็โตแล้วเนี่ย เห็ดพวกเนี้ย อืม ดูค่ะ โอ้ย โอ้โห ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะ แพลนกล้องช้าดูค่ะ เห็ด เห็นสีน้ำตาลนะเห็ดหมดเลย แล้วก็ข้างหน้าเป็นสีขาว นู่นก็เห็ดหมดเลยค่ะ ดู โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดินหน้าไป เดี๋ยวดูค่ะ อันนี้คือเห็ดอะไรไม่รู้เนอะ อันนี้คือเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ดูใกล้ อันนี้ไม่รู้จริงๆ มันก็ออกตรงนั้นแหละ แต่ไม่เคยรู้ว่าคือเห็ดอะไร นี่ เห็ดเนย เห็ดเนย ข้างหน้าก็เห็ดเนย เห็ดเนย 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 นี่ค่ะ ทุกคน ฝั่งนี้ก็เห็ดเนย โอ้โห ทำไมเยอะแบบนี้ล่ะ โอ้โห ใช่หมดเลยอะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดเนย อืม อันนั้นเห็ด เห็ดอะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ละ ที่พี่เคยถ่ายให้ทุกคนดูอะที่ กินกินอ่อนๆน่ะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย ที่ข้างในเป็นสีขาวอะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย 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 แต่ว่าคงไม่ได้เก็บกินหรอกทุกคน อย่างที่เห็นนะ เห็ดมันเยอะมากเลยบีก็ กินไม่ไหว อืม ไป เดินหน้าไป เดี๋ยวไปให้ดู อันนี้คือเห็ด เห็ดขน การบาโรสโก นี่นะคะ นะ พอเกิดสนามหญ้า มันก็จะเป็นสีขาว <laughs> อันนี้ที่ลอกออกมาได้เห็นไหม ที่ลอกมาได้ นี่ นี่ค่ะ ดูใกล้ การบาโรสโก นี่นะคะ ไหน นมออกมา นมจงออกมานี่กำลังออกมา เห็นไหม อันนี้คือกินได้นะคะนี่ โอ้โห ทุกคนมันเยอะมากเลยนะ ดูค่ะข้างหน้า เยอะเนาะ โอ้ยเกิดเป็นบีนี่เหนื่อยเลยดูค่ะ อันนั้นคือเห็ด เห็ดอะไรนะโอ้ลืม เห็ดเยอะเกินลืมชื่อโอ้ยเห็ดผึ้งขาลาย นี่จ้ะ อืม เห็ดผึ้งขาลาย นี่ค่ะ โอ้ข้างหน้าอีกนุ่น นี่ โอ้นี่ค่ะ ผึ้งขาลายนี่ ดู สี่ดอก อันนู้นก็ ขาวๆนั่นก็ใช่หมดเลย นี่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 แต่ถ้านี่มันต้องเป็นสีนี้หรอกนี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดขนเหมือนกันนี่ นะคะ เห็นไหม มีสีขาวกับสีเนี้ย อันนี้คือพันธุ์เดียวกันนะทุกคนดู <laughs> อันนึงได้น้ำอันนึงไม่ได้น้ำดูค่ะอืม อืม เนี่ยขนเหมือนกันเห็นไหม นี่นะคะนี่เห็นไหม ขนเหมือนกันเลยนี่ แบบเดียวกันเลย โอ้ยเยอะ เยอะเยอะเยอะแต่คงไม่ได้เอาเพราะว่า โอ้โหเดี๋ยวเลี้ยวขวาหน่อยไหม เลี้ยวขวาหน่อย ไปเอาเห็ดผึ้งหวานนะไม่ใช่เห็ด โอ้อะไรเนี่ย โอ้ย ทุกคนนี่ เห็ดผึ้งขาลาย ที่เก็บนี่เก็บทิ้งนะคะ ไม่ได้เอานะ ไม่ได้เอานะทุกคนมันเยอะเนี่ยอันนี้ก็คือเห็ดขนหมดเลยอะขาวๆอะโอ้ยทุกคนดูมันเยอะมากเลย บีต้องเข้าซาวน่าแหละอืม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันกับเห็ดเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็ให้ดูไปครั้งที่แล้วเนาะ นี่นะคะ อืม ตัวนี้แหละตัวนี้ก็กินได้ ตัวนี้ก็กินได้เดี๋ยวดูอันใหญ่เขาแล้วก็อันเล็กอะกำลังจะเกิดอีกเพียบเลยอะที่มันเป็นแบบเห็นไหมนั่นอะ นี่ นี่ค่ะอันนี้คือเก็บทิ้งค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งกลุ่มนี้นะ นี่ อันนี้คือเห็ดเหลืองที่มันจะพยายามขึ้นตรงแปลงดอกไม้ทุกคนดู เห็ดเหลือง อืม พี่ติ๊ก งานหนัก ติ๊ก
Tässä on Pii pistänyt,
ฮะ
Pii pistänyt letkun rullalle, niin tämähän ei tätä meinaa saada auki millään, kun tää on solmussa.
อายา เฮ้ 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 ทุกคนเดี๋ยวบีจะให้ดูไอ้นี่ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองก็จะออกอีกรอบหนึ่งนะ ดูค่ะนู่นน่ะ เหลืองๆข้างในเห็นไหม อืม โอ้โห เดี๋ยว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 ตาเฉลือบมอง โอ้โห ทุกคน เฮ้ย ไม่เคยออกตรงนี้มาก่อนน่ะ เฮ้ย เห็ดขอนสน โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะ เดี๋ยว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  โอ้ย เดี๋ยวให้วนก่อน วนดูก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยตัดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ยใช่หมดเลย โอ้โห ได้ไงเนี่ย ตรงนี้ไม่เคยเก็บมาก่อนเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่กำลังจะออก เดี๋ยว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  นู่นนะคะ โอ้โห สวยมากเลยดูค่ะ เนี่ยใช่หมดเลย เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลยนะทุกคน หันซ้ายช้าๆ นี่ค่ะ เนี่ยใช่หมดเลย เฮ้ย แล้วมันมาเกิดอะไรตรงนี้ล่ะ มันก็ตามรอยรากไม้มาแหละ นี่ค่ะกำลังจะออกนี่ เล็กๆเนี่ย มาทุกคน ถ้างั้นก็อย่ารอช้า เราก็มาเก็บกันเลยดีกว่า อือหือ ดู ก่อนที่พี่จะเข้าซาวน่าดูค่ะ อันนี้คือมันอยู่ในร่มเนาะ มันก็เลยอาจจะแบบว่าสีเข้มกว่าไอ้ตัวนั้นนะ ดูค่ะเห็นไหม สีเข้มกว่านิดนึง อืม มันไม่โดนแดดอะตรงเนี้ย นี่นะดูได้ อืม มาหันขวา ทุกคนหันมาฝั่งขวา อุ้ยเมื่อกี้บีเดินเตะไหมเนี่ย อาจจะใช่ โอ้ยขอโทษเลยนะเนี่ย นี่ได้ นี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดขอนสน อุ้ย นี่จ้ะ อืม นี่ขนาดเอามีดลงแบบนี้ก็ค่อยๆเอาลงยังโดนดอกอื่นเลยอะ ปีนี้ก็เลยจะแบบว่าที่บ้านพักร้อนก็จะมีทุกเห็ดจริงๆเนาะ ไม่มีแต่เห็ดแตรดำ เห็ดแตรดำหลายคนถามพี่บีไปเก็บมาหรือยัง บีไปดูแล้วนะคะ ไอ้ที่บีได้ไอ้เห็ดไอ้ ผึ้งหวานนั่นแหละ อืม คลิปนั้นน่ะ คลิปที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ละ อ่า คลิปแรกอะนะ อันนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะบีจะไปดูเห็ด แตรดำแต่ว่าปีนี้มันไม่ขึ้นหรือว่ายังไม่ขึ้นหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนแต่ไปดูแล้วมันไม่มีอะค่ะอืม นั่นแหละก็เลยก็เลยไม่ได้เก็บเนาะเสียดายเหมือนกัน ปีนี้ก็เลยพลาดเห็ดแตรดำไปเลยอืม แต่ว่าเห็ดแตรดำก็ชอบเก็บนะแต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินอะทุกคนมันแบบมันไม่สวยอะมันดูแบบมันดูไม่น่ากินนะเออ <laughs> เห็ดดำอะก็ยังจะบอกว่าเออน่ากินกว่าอะไรเงี้ยแต่เห็ดแตรดำนี่ก็ดำดำ เคยเคยเอาไป ครั้งหนึ่งอะค่ะพี่ติ๊กเคยแต่ว่าที่บ้านบีก็มีนะเออเดี๋ยวบีจะเปิดกลุ เห็ดเอ่อที่ เปิดกลุเห็ดแห้งให้ดูเออพอพี่ติ๊กเคยเก็บปีก่อนหน้านู่นอะ นานละบีไม่ได้ไปเก็บด้วยก่อนที่บีจะย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์ทุกคนดูคือตากแห้งนานขนาดไหนมันก็ยังอร่อยอยู่นะมันแห้งจัดเลยสามขวดโหลอ่ะอืม หมายถึงเห็ดแต่ดำนะ นั่นแหละก็ยังมีอยู่นะคะที่บ้านเนาะพี่ติ๊กเขาเอายัด เขาทำไก่ ไก่อบแล้วก็เอายัด ยัดเข้าไปในท้องไก่ อืมเหมือนทำเหมือนทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรบีก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละจับยัดเข้าท้องไก่แล้วก็ อืมพอเรากินแล้วก็ผ่าท้องท้องมันออกมามันก็อุ๊ยอร่อย อืม นี่ค่ะ นี่โอ้โหเห็นไหมนี่พอดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย เออเนี่ยดอกเล็กอ่ะเสียดายเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องตัดค่ะ อืม นี่ค่ะ ต้องใช้มีดตัด ดึงนี่มาทั้งยวงเลยจ้ะนี่ จริง อืมอันนี้ครึ่งเดียว วันนี้ตะกร้าหมอนะคะตะกร้าใหญ่นะ นี่ แล้วก็นี้ก็ใช้มีดเฉือน จริงๆไม่ต้องเฉือนลงเยอะก็ได้เพราะว่า เราก็ต้องตัดออกอยู่ดี เผื่อมันมีหนอน นี่ ได้ นี่ค่ะ อืมไอ้เล็กๆแบบนี้เบียร์ก็รอไว้ก่อนเนาะยังไม่เอาค่ะ แต่ว่าไอ้แบบนี้น่าจะเอานี่หักเลย โอ้ยเฉือนก็กลัวโดน อุ้ย ให้อภัยด้วยโอ้ยเห็นไหม อืม จะหักก็ไม่ได้จะเฉือนก็ไม่ได้ อืม อันนี้สวยมาก นี่มันต้องตัดแบบนี้ ค่อยๆเฉือนเอาทีละดอกสองดอกนี่ เราก็เก็บเก็บไอ้ที่มันเล็กๆไว้ เผื่อมีคนอยากจะกินแล้วก็ค่อยตัดไปให้เขา นี่ อันนี้เหมือนจะไม่ได้ ไม่เอาหรอก ดูกลุ่มนี้สิคะ นี่ อันนี้สอง เออ ต้องแบบนี้มันถึงจะน่าตัด เนี่ยถ้าเป็นรูเนี่ยตัดออกเลย อ่าโอเคได้ เออ แบบนี้ค่อยน่าตัดหน่อยไม่เยอะ นี่อุ้ยนี่ได้สาม ก็มาต่อที่นี่ อุ้ยทำไมอันนี้สวยจังเลยอ่ะ เหมือนทองเลย แล้วก็โดนแดดอีก
Otatko noita tomaattia kanssa vähän taas?
ฮะ
Että otatko tomaattia vähän?
โย
Tässä on ämpäri.
พี่ติ๊กบอกให้บีไปเก็บ มะเขือเทศ โอ้ยเดี๋ยวลูกพี่ Saunan jälkeen. Saunan jälkeen.
Mä en kuule mitään, mutta toinen korva on ihan lukossa.
พี่ติ๊กบอกหูอื้อ หู หูฉันอื้อเธอข้างหนึ่งไม่ได้ยินอะไรเลย
Toiseen suuntaan, niin mä en kyllä kuule.
Saunan jälkeen.
No,
หูอื้อ นางหูอื้อ โอ้โห ทุกคนดูกำลังขึ้นนะ เพียบเลยเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ได้เปล่า อุ้ยไม่เอาหรอก มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ทุกคนดูกลุ่มนี้สิ กลุ่มนี้สวยมากเลย โอ้โห ดูค่ะ มันขึ้นตามขอนไม้จริงๆดู ลงตรงไหนแล้วนี่ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ดีกว่าไหม อืม โอ้ยดีงาม ดีงามทุกคน อยากจะให้ชิมด้วยจังเลยเนี่ย แต่ว่าก็ ส่งไปก็สุกพอดี <laughs> เน่าพอดี เน่าพอดี ส่งไปไม่ได้ บางคนอาจจะบอกพี่บีหนูก็อยู่ฟินแลนด์เหมือนกัน บางที่ก็มีนะเห็ดตัวเนี้ย บางที่ก็ไม่มี ก็ ถ้ากว่าจะมา นี่รอสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ คือหมดหน้ามันละ มันไปเร็วมาเร็วมากเลยนะเห็ดตัวเนี้ย อืม โอ้โห ดูเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในเดี๋ยว เออ เอลุกะ เนี่ย นี่ โอเค ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่ทุกคนเยอะมากเลย เยอะจริงๆ แล้วก็สวยมากๆ น่ากินสุดๆเลยเนาะ อืม เดี๋ยวเบียร์ส่งข้อความหาเพื่อนก่อนใครจะเอาก็ค่อยๆแบ่งกัน ได้น่าจะได้สักประมาณสองบ้านก็พอ อืม นี่เนาะ เราก็มาต่อกันตรงนี้เลยค่ะ ตรงสวนเนี่ยแหละ ได้ ได้ อุ้ย ขออภัยค่ะ ได้ ฝั่งซ้าย ได้กี่ดอกเนี่ย ได้ดอกเดียวแล้วมั้งเนี่ย ได้ไหม ได้ อันนี้มันโตแล้วไม่เอา <laughs> ขึ้นตามตอไม้เนาะ โอ้ยดู อันนี้จะได้ไหมเนี่ย พอพี่ติ๊กอะเพิ่งจะตัดไม้ไปนะคะ มันก็เลยอาจจะมีฝุ่นของไอ้นั่นอยู่เมื่อกี้ ปัดให้ ดูค่ะ นี่ เดี๋ยวปัดฝุ่นออก แต่ถึงยังไงก็ต้องเอาไปล้างอยู่ดีนี่นะคะ ดู ปีนี้ตอน ปีหน้าตอนนี้จะเยอะมาก จริงๆ ดู ดูค่ะ ความเยอะ โอ้โห ดู ทำไมสวยอย่างนี้ล่ะ <gasps> โอ้ยทุกคน สวยมากเลยเนาะ เดี๋ยว มันเหมือนเราปลูกไว้จริงๆ แล้วก็ปัดออก ชิวๆ <laughs> เป็นการเก็บเห็ดที่ชิวมาก เดี๋ยวนะ โอ้โห สวยมาก โอ้ย ก็ไม่รู้จะเข้าตรงไหน เดี๋ยว เอาหัก โอ้ต้องดึงออกมาทั้งนั้นอ่ะ นี่นี่เออ แล้วค่อยตัดทิ้ง โอ้ย ขาด มีความเปราะนะ ไม่ใช่ไม่เปราะไอเห็ดตัวเนี้ย นี่ค่ะ โอ้ย มันมืออยู่เนี่ย <laughs> สนุกดี โอ้ย ว่าไปขาเขาก็ยาวอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าเบ ดึงมาแล้วมันก็หักอะ่ะ โอ้ย อืม เดี๋ยวปัดออกหน่อยดู โอ้ เยอะ คนเยอะ พอละตรงเนี้ยบีเพลียแล้วไม่ไหว เก็บเมื่อย <laughs> รับมือตัดด้วยจ้ะนี่ รับมือตัดด้วย โอ้โห บีจำได้ปีมีอยู่ปีนึงเมื่อสองปีที่แล้วอะ เบีย เก็บให้เพื่อนอะคนละถังเลยอะคนละถังเลยเนี่ยแหละเก็บบนที่บ้านพักร้อนเนี่ยแหละ <laughs> คนละถังเลยอะแต่ว่าพอเราเอาไปเนี่ยเนาะไปลวกอะมันก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืม โอ้ยนี่ไม่ใช่อะไรฝุ่นที่พี่ติ๊กตัดเมื่อกี้นะ อืม อืม เสียดาย ข้างบนยังดีๆอยู่เลยอะ ยังเล็กอยู่เลยอะ อืม นี่แก่แล้วไม่เอาหรอก เอ้า ขาด ดูนู่นนะขายาวนะไม่ใช่ไม่ยาว ดู อืม แต่ว่ามันชิดกันแล้วก็บี ขามันก็เลยเล็กนี่ทุกคนโอ้ยพอแล้วไม่เอาละอีกอันหนึ่ง อุ้ย อีกอันหนึ่งแล้วกันนี่ข้างในสวย นี่ ประมาณนี้เลยค่ะอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เอา <laughs> มันก็มันมืออยู่ ไปค่ะทุกคนมาฝั่งนี้บ้าง <laughs> เราก็หมุนรอบต้นเนี่ยแหละ อยู่ตรงเนี้ยอืมโอ้ย มันก็ดอกเล็กเนาะ หมายถึงว่าคือ มันแน่นนะแล้วขามันก็เล็กเล็ก นี่นะแต่มันสวยอะ โอ้ย ขาด โอ้ย คนรู้ไหมว่าบีดึงเนี่ยคือมือเนี่ยแดงๆเนี่ยคือหนาวนะมือเนี่ยเย็นเฉียบเลยอะ แล้วก็มาโดนอะไรแข็งๆเนี่ยโอ้โหที่สุดแหละ เจ็บ ใช่นะเจ็บ นี่เนาะเดี๋ยวข้างบนดีกว่า โอ้ย มันโดนเลยมันมันเย็นอะเนาะมือมันเย็นแล้วมาโดนอะไรแข็งๆนะ ดูพี่ติ๊ก Terve.
Terve. ไม่มีเสียงตอบรับจากสัญญาณที่ท่านเรียก ทุกคนพอแล้วไม่เอาละ อืม แค่นี้แหละ ดูฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ก็มีนะ อืม บีก็ไม่เอาละ แค่นี้แหละทุกคน เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป อันนี้ก็ปัดให้น้องเลย สงสาร อืม นี่นะคะ นี่ <laughs> นี่ทุกคนสรุปแล้วบีก็ได้ประมาณนี้นะคะ คือตะกร้าใหญ่นะ อันนี้เนาะ ตะกร้าใหญ่นี่นะคะ นี่เยอะมากเลยนะ เยอะเยอะคือสวยมากเลยทุกคน คือสวยมากเลยนะคะ นี่ดู อืมนี่แหละทุกคน ถ้างั้นบีไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นเห็ดอะไรนั้นก็รอติดตามนะคะ ก็ถ้าชอบบีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามตลอดมา เห็ดขอนสน เมซิเซียนี่ เมซิเซียนี่ เย้